มาดูคนที่จะถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทแน่ๆนะครับใครที่พลาดมาเฟสที่ 1 มาจนถึงเฟสที่ 2 ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับถ้าท่านไม่ได้ลงทะเบียนผ่านทางรัฐไม่ได้ยืนยันรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐให้ทันภายในวันที่ 15 กันยายน 2567 ที่ผ่านมานะครับท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์ไปเลยและบางคนบอกว่าลงไม่ทัน 15 กันยายน 67 จะไปลงแบบไม่มีสมาร์ทโฟนได้ไหมนะครับล่าสุดวันนี้นะครับคุณเผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ยืนยันมาแล้วนะครับถ้าหากท่านลงทะเบียนผ่านทางรัฐยืนยันรับสิทธิ์ไม่ทันไม่เรียบร้อยภายในวันที่ 15 กันยายน 2567 ท่านจะไม่มีสิทธิ์ไปลงทะเบียนแบบไม่มีสมาร์ทโฟนเพราะว่าเขาจะตรวจสอบได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับล่าสุดวันนี้คุณเผ่าภูมิก็บอกว่ากลุ่มที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับในกรณีที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไม่สำเร็จหรือไม่ได้กดยืนยันรับสิทธิ์จะถือว่าผู้ที่ลงทะเบียนไม่ครบตามขั้นตอนจึงไม่ได้รับสิทธิ์ 10,000 บาทรวมไปถึงจะไม่สามารถไปลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับเพราะถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครบตามกระบวนการและก็ตามเงื่อนไขก็ถือว่าเสียสิทธิ์และก็สละสิทธิ์ไปนะครับเช่นเดียวกับกลุ่มที่ไม่ได้ลงทะเบียนในแอปพลิเคชันทางรัฐตั้งแต่ต้นนะครับก็จะไม่มีสิทธิ์ไปลงทะเบียนแบบไม่มีสมาร์ทโฟนเช่นเดียวกันส่วนการตรวจสอบว่าจะแยกยังไงว่าคนนี้มีสมาร์ทโฟนคนนี้ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับหลังจากนี้ครับเขาจะมีการประกาศขั้นตอนว่าจะดำเนินการอย่างไรก็น่าจะใช้ระยะเวลาไม่เกิน1เดือนนะครับเราจะทราบรายละเอียดนะครับว่าคนที่เคยลงทะเบียนผ่านทางรัฐเอาไว้แล้วแล้วคุณสมบัติไม่ผ่านเขาอาจจะเอารายชื่อตัวนี้ไปตัดสิทธิ์ท่านออกนะครับเพราะว่าท่านมีสมาร์ทโฟนนะฮะแต่ท่านไม่ทำตามเงื่อนไขลงทะเบียนไม่ทันในวันที่กำหนดแล้วท่านจะไปลงแบบไม่มีสมาร์ทโฟนอันเนี้ยเขาอาจจะมีรายชื่อของท่านอยู่นะครับเดี๋ยวกระบวนการนี้เนี่ยเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะตรวจสอบได้ยังไงสำหรับคนที่รอเฟส 3 ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าท่านไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐท่านก็จะไม่ได้สิทธิ์ในเฟสที่ 3 ที่เขาจะให้ท่านใช้จ่ายผ่าน Digital Wallet นะครับถ้าท่านลงทะเบียนผ่านทางรัฐยืนยันรับสิทธิ์เรียบร้อยภายใน 15 กันยายน 67 คุณสมบัติท่านผ่านนะครับท่านก็มีสิทธิ์ได้เฟส 3 นะครับแต่ถ้าใครหลุดจากเฟส 3 ไปอีกเพราะว่าเราไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็จะไม่มีสิทธิ์ไปลงแบบไม่มีสมาร์ทโฟนเหมือนกันครับโดยเขาจะยึดจากการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเป็นหลักนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเมื่อเข้าไปตรวจสอบสถานะแล้วนะครับแจ้งว่าท่านยังไม่ได้ยืนยันตัวตนพอจิ้มเข้าไปเนี่ยก็จะให้ท่านไปยืนยันตัวตนตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเซเว่นบิ๊กซีโลตัสไปรษณีย์หรือตู้บุญเติมนะครับท่านก็ลองไปยืนยันตัวตนถ้าทำได้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ 10,000 บาทนะครับแต่บางคนไปแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าหมดเขตแล้วนะครับไม่สามารถทำได้แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องทำใจนะครับแต่ผมโทรไปสอบถามเจ้าหน้าที่สายด่วนมาแล้ว 1111 เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเขาให้ขึ้นยืนยันตัวตนเนี่ยก็สามารถไปทำได้นะแต่บางคนพอไปตามไปรษณีย์แล้วเนี่ยไปรษณีย์บอกว่าทำไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นเอานะครับส่วนคนที่อยู่ในเฟสที่2นะครับอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วยังไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทในวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมามีอยู่ประมาณ 200,000 คนนะครับเนื่องจากว่าท่านยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์แล้วบางคนเนี่ยนะฮะบัญชีที่ท่านให้โอนเข้าไปเนี่ยผูกพร้อมเพย์แล้วก็จริงแต่บัญชีของท่านถูกปิดไปแล้วใช้งานไม่ได้แล้วให้ไปแก้ไขนะครับเพราะว่าเขาจะโอนซ้ำอีก3รอบนะ3รอบก็คือทุกวันที่28 เดือนกุมภามีนาและเมษาถ้าครบ3รอบแล้วท่านยังไม่ทำให้แล้วเสร็จแล้วก็ยังโอนเงินให้ท่านไม่ได้ท่านจะถูกตัดสิทธิ์และไม่สามารถที่จะไปลงแบบไม่มีสมาร์ทโฟนได้แล้วนะครับถือว่าท่านไม่ต้องการรับเงิน 10,000 บาทนะครับส่วนการยื่นอุทธรณ์นะครับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณเผ่าภูมิเนี่ยก็บอกนะครับว่าการยื่นอุทธรณ์สำหรับคนที่ลงทะเบียนไม่ผ่านก็สามารถที่จะยื่นได้ผ่านสายด่วน 1111 นะครับแต่ผมโทรไปแล้วเนี่ยทางสายด่วนเนี่ยระบบน่าจะยังไม่พร้อมนะครับในการยื่นอุทธรณ์นะครับก็อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งก่อนนะครับฉะนั้น ฟังแล้วใช่ไหมครับว่าคุณสมบัติของใครที่จะไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทแน่ๆนะฮะก็คือคนที่ลงทะเบียนผ่านทางรัฐไม่สำเร็จยืนยันรับเงินดิจิทัลไม่ทันภายในวันที่ 15 กันยายน 67 ที่ผ่านมา ไม่ได้แน่นอนและไปลงผ่านคนไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่ได้ด้วยนะครับ